อ่ะแก โอ้ ข้าวกลางวันเราเนื้อเน้น
หมาใครอ่ะ
เออไม่มีปลอกคอด้วยนะ
น่าจะหมาจรอ่ะ
น่าจะเป็นหมาจรแถวนี้หรือเปล่าแก
เหม็นก็เหม็นใครจะไปกินลงเนี่ย
แอร์ไปสิ
ไป
ไม่ต้องฉันเองไปไปเลยไปไปไป
ไป ไปไป ไป
ไป
เฮ้ยหมาใครเนี่ย จะกินลูกชิ้นเหรอ ไม่ให้ดีกว่า ฮะ ยังจะตามมาอีกเหรอเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้แต่อย่าตามมาอีกนะ อ่ะ คำใหญ่หมดเร็วเลย อ่ะ ให้กินแล้วก็ไม่ต้องตามมาอีกแล้วนะ บ้านฉันน่ะไม่เลี้ยงหมารู้ไหม อยู่แถวเนี้ยนะไม่ต้องตามฉันมาละ โอ้ ดอกบัวเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไปแกงดีกว่า ขอบใจมากนะ ที่แก ช่วยชีวิตฉันไว้ ต่อไปนี้แกมาอยู่กับฉันนะ สัญญา